ผลงานจบแล้วนะครับ บัตรติดหน้าอกสีชมพูนะครับ ส่งคืนที่โต๊ะเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีด้วยนะครับ ผู้นำเสนอผลงานพร้อมไหมครับ PowerPoint พร้อมไหมครับ PowerPoint พร้อมไหมครับ ท่านคณะกรรมการพร้อมนะครับจับเวลาครับ
นาแว่นแคว้นแสนไกลสุดปลายฟ้า ลูกหลานไทยในพระนาอยู่อาศัย สารพันปัญหามารุมใจ จะก้าวเดินให้พ้นภัยอย่างไรกัน หนูขาดแม่ส่วนโดนเล่าเขาขาดพ่อ เราสุดท้อทุกระทมไทยมหันจากผ่านพ้นหรือทงทับกับชีวัน ต้องกัดฟันสู้เพื่ออยู่คู่ชีวิตใต้ฟ้าหนึ่งซึ่งงามอลามล่าอยากพระไทยลงมาผ่าสุขสีชี้ทางเดินก้าวเป็นหนึ่งซึ่งชีวิต ชีวิตนี้มีหวังดังตั้งใจ
ค่ะชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำเนินงานตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามคำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งไม่ติดยาทำงานตามคำประกันของเด็กและเยาวชน
ตามวิสัยทัศน์ของชมรมเราภายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เราจะเป็นต้นแบบระดับเพชรได้ตามคำขวัญวัยรุ่นรุ่นใหม่สามฝันใหญ่สร้างสรรค์สู่ความเป็นหนึ่ง
ครับกว่าเราจะได้นวัตกรรมมาเรามีหลักการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งระบุกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบได้อย่างชัดเจนครับ
ใช่แล้วค่ะได้ยึดเยาวชนไปสู่การใช้การเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนโดยใช้กระบวนการเน้นเด็กสอนเด็กเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนตามหลักสามก
เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน สามก
การกองทุนกิจกรรมและสามยุทธศาสตร์
สามยุทธศาสตร์
กระแสสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างเครือข่ายนั่นเองค่ะ
ครับและคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านพิจิตรบุญทันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และท่านนายอำเภอบัวเชษฐ์อีกด้วยนะครับ
ด้านคณะกรรมการเรามีการทำงานจากรุ่นสู่รุ่นและรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ สิบเก้า
ผมแน็กประธานชมรมครับ
ผมเต้รองประธานชมรมครับ
มิวเลขาธิการชมรม
และดิฉันเดียประธานศูนย์ค่ายโดยในปีงบประมาณนี้เรามีการประชุมไปแล้ว แปด ครั้งค่ะ
ครับซึ่งมีเครือข่ายชุมชนที่คอยดูเสริมอย่างสม่ำเสมอ
ทีมงานสามัคคีมีความมุ่งมั่นร่วมใจฝ่าฟันจากฟันสู่ความเป็นหนึ่งถูกต้องโดยปีการศึกษานี้เรามีสมาชิกทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสามสิบสาม คน เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วโดยเราทำกิจกรรมโดยเยาวชนเพื่อเยาวชนอย่างแท้จริง
เยอะมาก
โดยเรามีเงินหมุนเวียนคงเหลือทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งทางชมรมของเรามีการเบิกถอนอย่างเป็นระบบ มีบัญชีรายรับรายจ่ายชัดเจนสามารถตรวจสอบได้เลยค่ะ
ตรวจสอบได้
ในกองทุนนี้เราจัดกิจกรรมอย่างเหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการเกิดประโยชน์ต่อสมาชิกรวมไปถึงกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้ทันสมัยซึ่งตอบสนองต่อสามยุทธศาสตร์
สามยุทธศาสตร์ในนี้ทั้งสามยุทธศาสตร์ทำให้เกิดนวัตกรรมที่สำคัญของโรงเรียนเลยนะ
สามยุทธศาสตร์
ว้าวสุดยอดเลยครับซึ่งยุทธศาสตร์ที่หนึ่งคือการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเราได้รณรงค์วันสำคัญต่างๆทำแล้วสิบห้าปีนั่นเองครับ
ห้าปี
ยุทธศาสตร์ที่สองต่อเลยนะคะยุทธศาสตร์ที่สองคือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เด็กและเยาวชนโดยทางชมรมของเรามีการบริการอยู่ด้วยกันสองด้านการบริการของศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE การบริการของกิจกรรมของศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE สำหรับการบริการของศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ได้ดำเนินการตามโปรแกรมที่ว่าปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอีคิว
ปรับโครงสร้างสูงแก้ปัญหาพัฒนาอี คิว
และเรายังได้มีการจัดการประกวดโมเดล Book to Be โดยกลุ่มสาระศิลปะอีกด้วยนะคะ
ครับและสำหรับการปรับทุกข์ของชมรมเรามีการปรับทุกข์แค่สองด้านนั่นคือการปรับทุกข์ผ่านทางการนำโดยตรงสองการปรับทุกข์ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กของชมรมเราโดยปีการศึกษามีผู้เข้ามาขอคำปรึกษาร่วมรักที่สองคนและมีความพึงพอใจของสมาชิกที่เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งในโครงการใครติดยายกมือขึ้นเราได้มีการคัดกรองเด็กนักเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยเจ็ด คนเพื่อรับสมาชิกใครติดยายกมือขึ้น และประสานส่งต่อเพื่อเข้ารับการบำบัดรักษาผลปรากฏว่าไม่มีผู้ติดสารเสพติด
ไม่มีผู้ติดสารเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่สามต่อค่ะยุทธศาสตร์ที่สามคือการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและสำหรับชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนมัธยมศรีพารุณได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายและเป็นรูประยะเวลา ยี่สิบ ปี หกสิบเก้า ชมรม
ยี่สิบ ปี หกสิบเก้า ชมรม
ในปีการศึกษานี้เราได้มีการพัฒนากิจกรรมเครือข่ายเดิมจำนวน แปด ครั้งค่ะ
อย่างอย่างอย่างรอบล่าสุดเราไปขยายเครือข่ายเพิ่มอีก เจ็ด แห่งเช่น โรงเรียนโนนไทยวิทยาคม
เราได้มีการบูรณาการความร่วมมือในหน่วยงานจังหวัดสุรินทร์และอำเภอบัวเชดโดยการทำ เอ็ม โอ ยู และการจัดกิจกรรมบริการจุดตรวจปลอดภัย
จิตอาสาร่วมกับหน่วยงานต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมทางศาสนาอีกด้วย
เดี๋ยวเราได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับต่างจังหวัดเพื่อ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนศรีบุรีด้วยนะคะ
ผลการดำเนินงานเราได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษารวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการติดตามและประเมินงานโดยท่านสมชายวงศ์จริยะเกษมในอำเภอบัวเชดและขับเคลื่อนส่งต่อโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะ
ด้านนวัตกรรมเด่นของเรานวัตกรรมบ้านแสนสุขได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศและอีกหนึ่งรางวัลระดับชาตินั่นก็คือ ไอ คิว เอ Award เป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้ทันสมัยซึ่งตอบสนองต่อสามยุทธศาสตร์
โอ้ว้าวสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมและภายนอกชมรม
ภายในชมรม
โรงเรียนได้รับรางวัลสายศึกษาพระราชทานและนักเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ทีมหญิงและทีมชายของเราคว้ารางวัลในรายการ พี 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 ฟอร์บอลชิงถ้วยพระราชทานในรอบล่าสุดอีกด้วย
ใช่แล้วครับจากรางวัลนี้ส่งผลให้นักเรียนของเราติดทีมชาติไปแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศเป็นจำนวนสี่คนเลยนะคะจะบอกให้
สี่คนรองประธานชมรมของเราพี่ต้นข้าวได้รับรางวัลในการแข่งขัน พี ที พี ฟอร์บอล
รอบล่าสุดอีกด้วย ล่าสุดนะคะพี่วานิพนธ์ของเรายังคว้าแชมป์ฟลอร์บอลเอเชียโอเชียเนียณประเทศสิงคโปร์มาอีกด้วยค่ะ
ครับภายนอกชมรมผู้ความสำเร็จของชุมชนได้รับรางวัลชุมชนต่อต้านแอลกอฮอล์ระดับจังหวัด
พี่นินจาพี่ไมมินพี่แฟรงค์และพี่บิ๊กซียังผ่านการประกวด To Be Idol เข้าสู่ระดับประเทศ
พูดมาทั้งหมดสมกับรางวัลที่ได้ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่แล้วทางชมรมของเรามีการวางแผนระยะสั้นระยะยาวโดยร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดงานวิ่งปั่นชิงชมทุเรียนนำทีมโดยท่านนายอำเภอบัวเชดและคุณหมอแสงชัยดีเลิศ
ในปีการศึกษานี้เราได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดมาแล้ว สิบเก้า ครั้ง และได้จัดร่วมกับสาธารณสุขอีกจำนวน สิบห้า ครั้งค่ะ
ยังยังเราได้มีการเราได้มีการส่งสมาชิกไปอบรมแคมป์ TO BE ที่เก้าและแคมป์เอเชียระดับประเทศด้วยนะคะ
ด้านเครือข่ายได้ส่งเสริมการเข้าประกวดทั้งระดับภาคระดับประเทศชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาชมรม TO BE NUMBER ONE อำเภอบัวเชษฐ์และชุมชนบ้านโคกเพชรนั่นเองครับ
เราขอส่งแรงใจ
ให้กับชมรมในอำเภอของเราเข้าสู่ระดับประเทศ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ด้านการพัฒนาสมาชิกในเครือข่ายของเรา พี่อัมพี่บูมยังผ่านการประกวด To Be Idol เข้าสู่ระดับภาคที่จะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมนี้เองค่ะ
สู้ๆนะวชวเพื่อนรัก
นวัตกรรมที่หนึ่งรถ mobile unit เราทำแล้ว สิบเก้า ปี
ใช่แล้วครับซึ่งในโลกครั้งนี้เราสึกกิจกรรมมากมายทำให้เครือข่ายของเราเข้มแข็งและมีคุณภาพเพิ่มขึ้น
เรามาต่อนวัตกรรมบ้านแสนสุขกันเลยค่ะ โดยเราได้จำลองแบบอย่างครอบครัวความสุขไว้ที่โรงเรียน โดยมีครอบครัวสี่ครอบครัว มีคุณครูที่ปรึกษาเป็นเสมือนคุณพ่อคุณแม่ โดยได้จัดกิจกรรมกบชนั่นก็คือ
กราบกอด
โต๊ะร่วมกันเพิ่มความสุขรวมใจเป็นหนึ่งเหมือนบ้านแสนสุขที่สุขได้ทั้งโรงเรียนและที่บ้านนั่นเองค่ะ
ผลสำเร็จเรามีครอบครัวที่บ้านเลิกเหล้าเข้าพรรษานี้จำนวน เจ็ดสิบห้า ครอบครัวเลิกบุหรี่ สาม ครอบครัวเลิกอบายมุข สิบสอง ครอบครัวค่ะ
แจกสุดๆไปเลยครับ
นวัตกรรมต่อไปก็คือนวัตกรรมร้านค้าสะดวกยิ้ม
ร้านค้าสะดวกยิ้ม
เราได้มีการมอบป้ายร้านค้าสะดวกยิ้มจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านร้านค้าสะดวกยิ้มคือร้านที่พร้อมยิ้มรับลูกค้าและพร้อมปฏิเสธการขายเหล้าบุหรี่ให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นนวัตกรรมเด็ดของเราเลยนะคะ
ค่ะผลสำเร็จจากการทำเราสามารถลดการใช้เหล้าบุหรี่ได้สำเร็จสถิติการเมาแล้วขับลดลงช่วงเทศกาลนะคะ
นวัตกรรมต่อไปนี่คือนวัตกรรมสหกรณ์ To be number one
สหกรณ์ To be number one
เป็นนวัตกรรมเพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพกับสมาชิกในชมรมเพื่อที่จะไปยืนอยู่ในสังคมภายนอกได้อย่างภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจ
พี่เมย์พี่ปอและพี่ตัดจะมีกิจกรรมของเด็กด้วยนะคะ
ม็อกเธอเจียอัปเดตนวัตกรรม
จะมอกเธอเจียคือต้นจบกใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนต้นจบกใหญ่แห่งพลังความดีมันจะเป็นรากต้นผลใบที่ประกอบทุกส่วนมีประโยชน์ทุกอย่างต้นจบกภูใหญ่ก็ได้ทั้งแรงทั้งผลเป็นเสมือนนักเรียนเราที่จะไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดตามสโลแกนที่ว่าเราจะดูแลกันและกันตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงเชิงตะกอนผลสำเร็จของนวัตกรรมจมอกเธอเจียพี่มนต์และพี่ป่านได้รับรางวัลจากคุณพัฒสมาคมอีกด้วยนะคะ
ด้านองค์ความรู้น้องใหม่อย่างเราก็ไม่ธรรมดานะจะบอกให้
องค์ความรู้
ได้หลอมรวมกับนวัตกรรมคือ Mobile Unit นะคะสะดวกยิ้มสมองเธอเจียนั่นเองครับโดยองค์ความรู้ที่หนึ่งคือ ดี เอ็น เอ to be number one
ดี เอ็น เอ to be number one
ประกอบด้วย สาม ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ ดี หนึ่ง แกนนำมีความรู้ความสามารถพัฒนาสมาชิกผ่านการสร้างเครือข่าย ดี สอง มีการมีกระบวนการทำงาน ดี สาม มีภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด
Network สร้างเครือข่าย To be Attitude เรามีทัศนคติที่แจ๋วขึ้น
เกิดประโยชน์เรามีเครือข่ายองค์กรเพิ่มขึ้นทำให้ทุกคนมีทัศนคติที่ดีที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด
ผลสำเร็จภายในภายนอกองค์กรมีเลือดเป็น To be number one มีเครือข่ายที่เข้มแข็งยั่งยืน
ให้สมกับว่า ดี เอ็น เอ to be number one นี่นี่มาต่อกันที่องค์ความรู้ที่สอง
แสดงสรุ
จากกระบวนการแก้สุขเจอและได้หาพื้นที่ที่เสี่ยงต่อสารเสพติดแอนนาเมจะได้ให้ความรู้ผ่านเสียง
ผ่านเสียง
ร่วมมือกับเครือข่ายเพื่อป้องกันยาเสพติดจะใช้คุณมุ่งสู่ความเป็นอยู่โดยไม่พึ่งยา Unity มีความรักความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน Knowledge เกิดความรู้ในการชีวิตเพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
มี
ความสุข
เกิดประโยชน์มีเครือข่ายที่เข้มแข็งเกิดสายใยผูกพันแห่งรัก
โอ้ว้าวค่ะผลสำเร็จเกิดผลผลิตคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ
องค์ความรู้ที่สามต่อกันเลยนะคะ นั่นคือ Leadership นั่นเอง
องค์ความรู้ที่ สาม Leadership to be number one เป็นการหลอมรวมสองนวัตกรรมนั่นก็คือบ้านแสนสุขและจะมองเธอเจียนั่นเองค่ะ
กระบวนการ เอ็ม เอส แอล Model นั่นกระบวนการบริหารจัดการเรียนรู้เสริมทักษะและคุณลักษณะที่ประสงค์ของสมาชิกในชมรมค่ะ
ครับเกิดประโยชน์ทั้งภายในและภายนอก สมาชิกในกระบวนการทำงานส่งผลให้ผู้บริหารครูนักเรียนได้รับรางวัลที่ชูติด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับจากการทำกิจกรรมของชมรมเราทำให้สมาชิกกลุ่มเสี่ยงในด้านยาเสพติดออกเรียนตามทางหนีเรียนและปัญหาเสี่ยงทางเพศลดลงและทำให้สมาชิกมีความสุขเพิ่มขึ้นชมรม To be number one โรงเรียนมัธยมศรีสามพอลุขอขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณตัวแทนผู้นำเสนอจากโรงเรียนมัธยมศรี